Goal!
Bass in your face.
ครับ ตำเครื่องแกงครับ วันนี้ ให้เครื่องอ่อม ตะไคร้ครับ พริก พริกสด พริกแห้งนำนะครับ ใบมะกรูด ใส่เกลือหน่อยนึงครับ หยาบครับ หอม หอมใส่ครับ หอม ครับ พอหยาบๆ เนาะ ใส่กับเนื้อครับ เนื้อชายโครงครับ มีติดมันนำแน่ กำลังแซ่บครับ เนี่ย อ่อมแนวนี้ ใส่ลงไปเลยครับ เครื่องปรุงใส่เลยครับ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า หลายตามมักครับ ผงนัวนิดหน่อยครับ ลืมบ่ได้นะครับนี่ ใส่เพี้ยนำนะครับ ใส่มักขมหลายก็ใส่หลายเด้อ ใส่ ครับ คลุกครับ คลุกเข้ากัน ครับ เรียบร้อยครับ เตรียมตั้งหม้อเลยบัดนี้ ตั้งหม้อเลยครับบัดนี้ เติมน้ำจักหน่อยครับ เติมความเข้มข้น ความหอม ผักกระจ้อน หรือผักกวางตุ้งครับ ใส่ไปเลย ยุบแล้วครับ ยกลง เสิร์ฟได้ทันทีครับ ครับ เรียบร้อยครับ ผักยุบแล้วก็ยก พร้อมเสิร์ฟเลยครับ เรียบร้อยครับ แกงอ่อมงัว ใส่ผักกระจ้อน ครับ มาครับ แซ่บนำกัน